ดูดวงคนเกิดปีระกา นางบินมาจากสวรรค์ ฟ้ามืดแล้วอย่าดื้อกับนาง นางลงมาช่วยเหลือนะครับ ไม่มีเวลาหรอกมาว่างที่จะช่วย มากลั่นแกล้งหรืออะไร นางลงมาไม่มีเวลามากนักหรอก ท่านควรเปิดรับในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา โชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ทำให้ท่านรับทรัพย์หรือโชค ท่านจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาได้จัดหนักจัดเต็ม ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ การชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การริเริ่มเริ่มต้นของท่านจะได้บังเกิด นางนำพาซึ่งความประสมเร็จมาให้ แต่ฟ้ามืดเอ็งอย่าดื้อ ลูกของนางอดีตชาติหรือสามีของนางก็ได้ ใครจะรู้ล่ะนะผมว่านางนั้นนะครับลงมาช่วยเพราะอะไร แต่ว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง จะมีนางก็มาช่วยเหลือ ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน การมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถึงเวลาแล้วเจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่จะต้องทำ เจอในสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนผัน พัฒนาขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาของท่านสุขสมสมหวังตั้งใจหมาย จะรุ่งโรจน์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จัดหนักจัดเต็มด้วยบุญบารมี เตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐี การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี จัดหนักจัดเต็มด้วยดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาแล้วนะครับ เรื่องบุญกุศลวาสนาของท่าน ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันขึ้นมาทันทีทันใด การชิงไหวชิงพริบ การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบ ได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงขึ้นมาทันทีทันใด เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับผม เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับผม ท่านจะเกิดความแช่มชื่น คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน พระราชานั่งบนบัลลังก์ถือถ้วยทองครับจะผสมเร็จ เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับจิตใจที่อ่อนโยนจิตใจที่เกิดความแช่มชื่นจะราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาสุขสม ถึงเวลาที่ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว นะผมมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวนะครับรับทรัพย์โดยโชคนะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่าน นะผมปู่ฤาษีส่องแสงนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมท่านจะได้กล้าเสียกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง นะฟ้าผ่าลงมา The Tower เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร อำนาจบารมีวาสนาฟ้าดินเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับเหรียญใหญ่เบิ่มเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะปรับปรุง พระราชาแห่งถ้วยจะทำให้ท่านรู้สึกเกิดความมั่นคงเกิดความตั้งมั่น นับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารนับจะได้รื่นเริงสังสรรค์มีคนคอยประจบประแจงดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีแต่ฟ้ามืดก็ต้องระวังมิอันควรที่จะไปออกไป นะครับผมควรที่จะต้องหลบเข้าไปในบ้าน นะครับเข้าไปนอนหลับพอแล้ว นะครับผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาเราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นดวงชะตาของท่านเจอเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเข้ามาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่แต่ความรู้สึกม้าพยองก็บังเกิดขึ้นในตัวท่านก็แปลว่าไม่ยอมแพ้หรอก ไม่ยอมกลัวใครหรอกไม่ยอมที่จะต้องสู้กับใครบางคนครับผมอัศวินถือดาบ บาดประหารศัตรูหมู่มารถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเป็นเศรษฐีเงินล้านทุ่งข้าวเหลืองอลามเกิดความแช่มชื่น นะครับราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถ้าจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย นะปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาแล้วข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่เฮงสิ่งที่ปังสิ่งที่จะประสบความสำเร็จ ถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวทันทีทันใดเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าโชคใหญ่กำลังจะมา เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะผมเจ็ดสิบสองล้านกำลังจะเข้ามานะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงจุกจิตใจแช่มชื่นนอนหลับฝันดีมีความสุข ครับผมมีดดาบบอมล้อมรอบเกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนมีแต่คนเมตตาเอ็นดูไปไหนมีแต่คนรักการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งเฮงยิ่งให้ยิ่งปัง ครับผมดวงสุขสมสมหวังตั้งใจหมายการรีเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างตัวท่านเป็นพิเศษ ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ครับผมนะครับนางถือถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจัง ครับผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าครับถือดาบตั้งขึ้นปานประหารแปลว่าผู้ที่กล้าได้กล้าเสีย กล้าได้กล้าเปลี่ยนแปลงกล้าได้กล้าพัฒนานะแสงสว่างจะส่องแสงมาสู่ตัวท่าน นะผมการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาขึ้นมาทันทีทันใดเตรียมตัววงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงนะครับความเร่าร้อนที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาตัวท่านจะมีอำนาจบารมีอันยิ่งใหญ่ นะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงแบบนี้หาได้ยาก หาที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันท่านจะกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะปรับปรุง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาการเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใด ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ครับให้ทิปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับถูกใจคลิปนี้นะครับผมเข้าดูเข้ากลุ่มราศีปีปีละกาได้นะครับผมเข้ากลุ่มของเรานะครับกลุ่มปีละกาขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ